เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบสี่นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ เริ่มต้นกันที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ปรับประมาณการ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหลือร้อยละ สองจุดสาม จากเดิมร้อยละ สองจุดแปด หลังเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ คุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังแถลงข่าวประมาณการเศรษฐกิจไทยในปีนี้ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม ต่อปีโดยมีช่วงคาดการณ์ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดแปด ปรับตัวลดลงจากการประมาณการครั้งก่อนที่จะขยายตัวได้ที่ร้อยละ สองจุดแปด เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นในไทยและหลายประเทศทำให้ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวลง ขณะที่เศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะคู่ค้าที่สำคัญมีแนวโน้มฟื้นตัวจากการเยียวยาทางด้านเศรษฐกิจทำให้มองว่าการส่งออกของไทยในปีนี้จะขยายตัวได้ที่ร้อยละสิบเอ็ด สำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจไทยในภาพรวมในปีนี้เชื่อว่าจะดีขึ้นจากปีก่อนโดยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ปรับตัวดีขึ้น อย่างไรก็ตามประเทศไทยยังคงมีฐานะทางการคลังที่มั่นคงมีเสถียรภาพทำให้ทางกระทรวงการคลังมีความพร้อมในการดำเนินการตามมาตรการต่างๆเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป รุ่งโรจน์ ใจอ่อนน้อม สื่อข่าว เอ็น เอ็น รายงานครับ
ร้อยเอกธรรมนัสนะคะไม่ขัดพรรคประชาธิปัตย์ยึดปักใต้คืนยืนยันพร้อมลงพื้นที่ทุกจังหวัดค่ะพร้อมชี้ฝ่ายค้านไม่ควรเล่นการเมืองไล่นายกรัฐมนตรีช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการแบ่งรัฐมนตรีขับเคลื่อนไทยด้วยกันในการดูแลพื้นที่แต่ละจังหวัดที่พรรคประชาธิปัตย์ได้กลับมาดูแลพื้นที่ภาคใต้ว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมานั้นการทำงานในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากพรรคพลังประชารัฐได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนทุกจังหวัดดังนั้นการแบ่งจังหวัดให้รัฐมนตรีรับผิดชอบในแต่ละจังหวัดจึงไม่ใช่ประเด็นค่ะเพราะตนเองลงพื้นที่ทุกจังหวัดอยู่แล้วและเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่จะมอบหมายให้รับผิดชอบซึ่งพร้อมดำเนินการให้ดีที่สุดส่วนที่มีการมองว่าจะเป็นปัญหาของพรรคร่วมรัฐบาลระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นการคิดกันไปเองตนเองยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งและการทำงานระหว่างตนเองสสพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นการทำงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นพวกเดียวกันส่วนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่พอใจหรือไม่นั้นตนเองไม่ทราบและปฏิเสธที่จะกล่าวถึงกรณีที่มีรัฐมนตรีนินทาลับหลังในการประชุมต่างๆร้อยเอกธรรมนัสยังกล่าวถึงกรณีที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านนะคะเรียกร้องให้นายรัฐมนตรีลาออกเพื่อให้ผู้อื่นมาแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า แทนว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดเสมือนสงครามโลกครั้งที่สามระหว่างมนุษย์กับเชื้อไวรัสและส่งผลกระทบทั่วโลกรัฐบาลจึงต้องเร่งช่วยให้ประเทศฝ่าวิกฤตไปให้ได้และฝ่ายค้านไม่ควรเล่นการเมืองมากเกินไปพร้อมมองข้อเสนอการลาออกว่าเป็นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่สถานการณ์เวลานี้ค่ะทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันและยังมั่นใจว่าไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลพยายามตีตนออกห่าง ปิดท้ายที่ล่าสุดนะคะมวลชนค่ะบุกจี้ศาลบุกศาลนะคะจี้ปล่อยแกนนำออกจากเรือนจำค่ะขณะสสพรรคก้าวไกลสังเกตการ บรรยากาศภายในศาลอาญารัชดาพบมีกลุ่มมวลชนจำนวนหนึ่งเดินทางมาร่วมจัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อเรียกร้องให้ศาลพิจารณาให้ประกันตัวแกนนำกลุ่มราษฎรอาทินายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จัดนอกนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลและนายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินซึ่งการซึ่งระหว่างการชุมนุมนะคะมวลชนได้มีการนำข้อความและภาพมาชูพร้อมทั้งได้มีการชูมือสัญลักษณ์สามนิ้วและตะโกนว่าปล่อยเพนกวินอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งนี้พบว่าได้มีตัวแทนจากพรรคก้าวไกลประกอบด้วยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคและสสก็คือนายรังสิมันต์โรมและนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์การยื่นขอประกันตัวด้วยโดยนายชัยธวัฒน์กล่าวว่าส่วนตัวเป็นห่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาสุขภาพของนายพริษฐ์หรือเพนกวินกระบวนการให้การประกันตัวในคดีการเมืองมาตราหนึ่งหนึ่งสองกำลังสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยกฎหมายกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการปราบปรามผู้ที่เห็นต่างผู้พิพากษาในกระบวนการยุติธรรมนะคะถูกตั้งคำถามว่าใช้กฎหมายอย่างบิดเบือนหรือไม่ในการไม่ให้ประกันตัวหลายครั้งโดยหวังว่าศาลจะทบทวนการพิจารณาเพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้ความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมยังคงเหลืออยู่ส่วนกรณีการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ทางสสพรรคก้าวไกลเสนอนะคะรองเลขาสภาได้ส่งหนังสือเพื่อแจ้งว่าการยื่นเสนอของพรรคก้าวไกลอาจจะขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญซึ่งจากการทบทวนแล้วทางพรรคก็ยังยืนยันว่าไม่มีการขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญค่ะขณะที่พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับการสน.พหลโยธินได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะว่าขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเคารพสถานที่และอย่าละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นตนเข้าใจว่าต้องการเดินทางมาให้กำลังใจแต่ขอให้อยู่ในความสงบและอย่ากระทำการใดที่ขัดต่อหลักกฎหมายเพราะในบริเวณดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้ตลอดเวลาค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสี่นาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.